สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้เป็นวันดีๆอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราได้มาเจอกันนะครับ วันนี้เรามาถึงหัวข้อที่สี่แล้วนะครับสำหรับเรื่องเลขยกกำลังในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับนักเรียนเรียนครับสำหรับตอนนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนะครับเราได้ยินคำว่าตรรกยะนะครับนักเรียน หลายคนก็เข้าใจไปอย่างดีแล้วนะครับหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะมันจะมาเกี่ยวข้องกับเลขยกกำลังอย่างไรนะครับเพราะงั้นเรากลับไปศึกษานะครับคำว่าจำนวนตรรกยะกันก่อนดีกว่าครับจำนวนตรรกยะนะครับมีการให้ความหมายไว้ตามหนังสือเรียนต่างๆนะครับนักเรียนสามารถศึกษาได้โดยง่ายเลยนะครับนักเรียนในที่นี้นะครับครูขอยกมาหนึ่งข้อความนะครับในทางคณิตศาสตร์เลยนะครับบอกว่าจำนวนตรรกยะก็คืออัตราส่วนของจำนวนเต็มสองจำนวนมักเขียนในรูปเศษส่วน A ส่วน B นะครับเมื่อ A และ B เป็นจำนวนเต็มนะครับและ B ไม่เท่ากับศูนย์อ่า B ห้ามเท่ากับศูนย์นะครับเราบอกแล้วว่าไม่นิยามการหารด้วยศูนย์นะครับจำนวนตรรกยะทุกจำนวนนะครับยังสามารถเขียนได้ในรูปของทศนิยมไม่รู้จบหรือทศนิยมซ้ำอย่างใดอย่างหนึ่งได้นะครับนักเรียนอันนี้ครูไปดูมาจากนะครับวิกิพีเดียนะครับซึ่งก็ได้ให้ความหมายไว้ดีพอสมควรเลยนะครับนักเรียนใช้ได้เลยนะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นนะครับพอเรานำเลขยกกำลังนะครับมาทำเป็นจำนวนตรรกยะแล้วนะครับมันจะทำให้เราสามารถแก้ปัญหาเกี่ยวกับเลขยกกำลังได้อย่างกว้างขวางและครอบคลุมแล้วครับนักเรียนนี่นะครับบทนิยามห้าของเรานะครับนักเรียนบอกว่าให้ A เป็นจำนวนจริงนะครับและ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าหนึ่งนะครับถ้า A มีรากที่ n แล้วนะครับนักเรียน A ยกกำลังหนึ่งส่วน n เท่ากับกรณที่ n ของ A นะครับนักเรียน นั่นหมายความว่าอะไรครับนักเรียนหมายความว่าตอนนี้นะครับนักเรียนสามารถเขียนในรูปได้สองแบบแล้วนะครับนักเรียนนักเรียนสามารถเขียนกรณเนี่ยนะครับอยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยใช้เลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนะครับนักเรียนคราวนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับว่ากรณที่ n ของ a ถ้า a นะครับมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เราจะหาค่าที่เป็นจำนวนจริงได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับ a ยกกำลังหนึ่งส่วน n เมื่อ a มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เราก็จะหาค่าของ a ยกกำลังหนึ่งส่วน n ได้เหมือนกันนะครับเพราะมันคืออะไรครับมันคือค่าเดียวกันนั่นเองคือสิ่งเดียวกันนะครับนักเรียนเช่นเดียวกันนะครับเรารู้ว่าเรา จะหานะครับกรณที่ n ของ a นะครับเมื่อ n เป็นจำนวนคี่ได้นะครับในกรณีที่ a น้อยกว่าศูนย์นะครับดังนั้นเช่นเดียวกันนะครับเมื่อ a น้อยกว่าศูนย์นะครับเราก็จะหา a ยกกำลังหนึ่งส่วน n ได้เฉพาะกรณีที่ n เป็นจำนวนคี่ เท่านั้นนะครับตามบทนิยามนี้บอกไว้อย่างนี้เลยครับนักเรียนไปดูตัวอย่างนะครับนักเรียนเช่นนะครับแปดยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับซึ่งมันก็คือกรณที่สองของแปดนะครับสังเกตไหมครับว่าสองนะครับของกรณที่สองของแปดเนี่ยเราไม่ได้แสดงเลขสองขึ้นมานะครับเพราะว่าเราไม่นิยมถูกไหมครับแต่เราจะเห็นว่าพอเราไปเขียนในรูปของเลขยกกำลังแล้วเราต้องเขียนเป็นแปดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ซึ่งกรณที่สองของแปดนะครับเราแยกตัวประกอบมันออกมาก็จะเป็นกรณที่สองของสี่คูณกรณที่สองของสองนะครับซึ่งกรณที่สองของสี่ก็คือสองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจะได้คำตอบเป็นสองคูณกรณที่สองของสองนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งครับนักเรียนเช่นนะครับลบหกสิบสี่ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสามนะครับมันก็คือกรณที่สามของลบหกสิบสี่นะครับ คราวนี้นะครับกรณที่สามของลบหกสิบสี่นะครับจะเห็นได้ว่า n ของเราเป็นจำนวนคี่ถูกไหมครับ ถึงมันจะติดลบนะเราก็ยังสามารถหาคำตอบที่เป็นจำนวนจริงได้นะครับนั่นก็คือลบสี่นั่นเองครับนักเรียนบทนิยามที่หกนะครับนักเรียนบทนิยามหกนะครับให้ a เป็นจำนวนจริงนะครับโดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์และ r เป็นจำนวนตรรกยะที่ r เท่ากับ p ส่วน q นะครับโดยที่ p และ q เป็นจำนวนเต็ม ซึ่ง q มากกว่าศูนย์นะครับต้องกำหนดไว้เลยนะครับว่า q ต้องมากกว่าศูนย์เพราะว่า q เป็นตัวหารนะครับนักเรียนและหรมของ p และ q เท่ากับหนึ่งหมายความว่านักเรียนต้องตัดทอนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำทุกครั้งนะครับนักเรียนถ้า a นะครับยกกำลังหนึ่งส่วน q เป็นจำนวนจริงแล้วก็คือหาคำตอบได้แล้วนะครับนักเรียน a ยกกำลัง r ซึ่งก็คือ a ยกกำลัง p ส่วน q จะเท่ากับนะครับในวงเล็บนะครับ a ยกกำลังหนึ่งส่วน q และยกกำลัง p นะครับนั่นหมายความว่าอะไรครับนักเรียนหมายความว่าถ้านักเรียนสามารถหาค่าของ a ยกกำลังหนึ่งส่วน q ได้เมื่อไหร่นะครับแสดงว่าเราจะหาคำตอบของข้อนั้นได้นะครับนักเรียนถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราหาค่าของ a ยกกำลังหนึ่งส่วน q ไม่ได้นะครับคือไม่มีคำตอบในระบบจำนวนจริงนะครับแสดงว่าข้อนั้นไม่มีคำตอบแน่นอนนะครับนักเรียนไม่ต้องไปหาคำตอบต่อนะครับนักเรียนครับจากบทนิยามนะครับมาดูตัวอย่างนะครับเช่นลบแปดยกกำลังสิบสี่ส่วนหกนะครับเรามาดูว่า p ส่วน q ของเรานะครับอยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังครับยังใช่ไหมครับเพราะว่าเราสามารถตัดทอนได้เป็นเจ็ดส่วนสามโดยนำสองมาหารทั้งเศษและส่วนนะครับเพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับลบแปดยกกำลังเจ็ดส่วนสามนะครับคราวนี้ เรามาหาค่านะครับของลบแปดยกกำลังสี่ส่วนสามก่อนว่าหาได้หรือไม่ครับนักเรียนเรียนว่าหาได้หรือไม่ครับนักเรียนหาได้นะครับซึ่งคือลบสองถูกไหมครับอ้าวเพราะฉะนั้นได้ลบสองออกมาแล้วเราจึงนำลบสองไปยกกำลังเจ็ดนะครับซึ่งมีค่าเท่ากับลบหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับแต่นะครับกรณีที่สองนะครับนักเรียนดูครับลบเก้ายกกำลังหกส่วนสี่นะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะครับก็คือให้หรมของ P และ Q นะครับเป็นหนึ่งก่อนนะครับเราก็ตัดทอนหกส่วนสี่โดยใช้สองหารทั้งเศษและส่วนนะครับนักเรียนก็จะเหลือสามส่วนสองนะครับคราวนี้ก็จะกลายเป็นนะครับลบเก้ายกกำลังสามส่วนสองนะครับขั้นตอนต่อมาถ้านักเรียนสามารถหาลบเก้ายกกำลังสี่ส่วนสองได้นะครับจะมีคำตอบในระบบจำนวนจริงนะครับลองหาสิครับว่านักเรียนสามารถหาได้หรือไม่นะครับเราหาไม่ได้นะครับนักเรียนเนาะหาไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าจำนวนจริงนะครับที่น้อยกว่าศูนย์นะครับเราไม่สามารถหารากที่สองได้เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องทำต่อเลยครับเพราะเราไม่นิยามลบเก้ายกกำลังหกส่วนสี่นะครับสาเหตุก็เกิดจากนะครับการที่ลบเก้ายกกำลังสี่ส่วนสองไม่เป็นจำนวนจริงนั่นเองนะครับ นักเรียนครับจากบทนิยามที่หกเบื้องต้นนะครับเราบอกว่าให้ a เป็นจำนวนจริงโดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์นะครับแต่คราวนี้ในข้อที่สองด้านล่างเนี่ยนะครับขออธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับกรณีที่ a เท่ากับศูนย์นะครับและ r เป็นจำนวนตรรกยะบวกนะครับจริงๆแล้วเราสามารถนิยามศูนย์ยกกำลัง r ได้นะครับเพราะว่ามันคือเท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับเช่นอะไรครับเช่นศูนย์ยกกำลังห้าก็คือศูนย์คูณตัวเองห้าตัวเท่ากับศูนย์อย่างนี้ก็หาค่าได้นะครับทีนี้แต่เราไม่นิยามนะครับสำหรับศูนย์ยกกำลัง r เมื่อ r เป็นจำนวนตรรกยะลบหรือศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงกำหนดข้อนี้เอาไว้นะครับนักเรียนเรียกมาดูตัวอย่างนะครับว่าเราจะนำความรู้นี้นะครับไปใช้ในการแก้ปัญหาได้อย่างไรนะครับตัวอย่างที่หนึ่งครับนักเรียนยี่สิบเจ็ดยกกำลังสองส่วนสามครับนักเรียนขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราจะหานะครับยี่สิบเจ็ดยกกำลังหนึ่งส่วนสามก่อนว่าหาค่าได้หรือไม่ครับนักเรียนซึ่งยี่สิบเจ็ดนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้เป็นนะครับสามยกกำลังสามนะครับทีนี้จะเห็นได้ว่านะครับสามยกกำลังสามแล้วไปยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะครับเรานำเลขชี้กำลังมาคูณกันถูกไหมครับสามตัดสามได้หนึ่งนะครับก็คือสามหารสามนะครับได้หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเหลือสามยกกำลังหนึ่งแล้วไปยกกำลังสองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับมีคำตอบคำนักเรียนข้อนี้จึงตอบสามยกกำลังสองหรือเก้านั่นเองนะครับต่อไปข้อที่สองครับลบหนึ่ง ร้อยยี่สิบห้า ยกกำลังเศษสองส่วนหกครับนักเรียนสองส่วนหกเนี่ยนะครับยังไม่อยู่ในรูปส่วนอย่างต่ำนะครับเราก็ตัดทอนซะก่อนนะครับนำสองมาหารทั้งเศษและส่วนนะครับนักเรียนก็เหลือหนึ่งส่วนสามนะครับต่อไปนะครับเราจะใช้วิธีการแบบข้อหนึ่งก็ได้หรือนะครับบางคนจำสิ่งนี้ได้นะครับถนัดนะครับอยากจะใช้แบบกรณอีกครั้งหนึ่งก็มีปัญหานะครับเพราะว่าเราสามารถใช้วิธีที่หลากหลายในการแก้ปัญหาได้ครับนักเรียนเอาละครับถ้าเขียนในรูปนี้นะครับลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเราต้องการหากรณที่สามนะครับเราก็ต้องหาจำนวนใดนะครับที่คูณตัวเองสามครั้งแล้วได้เท่ากับลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่คือลบห้านั่นเองครับนักเรียนเพราะฉะนั้นคำตอบของเราออกมาแล้วครับนักเรียนก็คืออะไรครับลบห้านั่นเองนะครับนักเรียนครับตอนนี้เรามาดูทฤษฎีบทอีกทฤษฎีบทหนึ่งนะครับเรียกว่าทฤษฎีบทที่หกนะครับนักเรียนนักเรียนมองดูแล้วนะครับรู้สึกว่าเหมือนกับทฤษฎีบทที่ผ่านมาทฤษฎีบทอะไรครับนักเรียนทฤษฎีบทที่ที่หนึ่งใช่ไหมครับเหมือนกันข้อต่อข้อเลยครับนักเรียนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแต่มีสิ่งที่แตกต่างกันอะไรครับนักเรียนลองไปดูคำที่เขาเขียนไว้นะครับเขาบอกว่าให้ A B เป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์และ เอ็ม เอ็น เป็นจำนวนตรรกยะโดยที่ A ยกกำลัง n A ยกกำลัง n และ B ยกกำลัง n เป็นจำนวนจริงนะครับนักเรียนนั่นหมายความว่าอะไรครับตอนนี้นะครับขณะนี้นะครับเลขชี้กำลังของเราไม่ได้เป็นได้เพียงแค่จำนวนเต็มเท่านั้นนะครับสามารถเป็นจำนวนอื่นๆที่หลากหลายมากขึ้นได้แล้วนะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเลขยกกำลังจึงสามารถทำได้อย่างกว้างขวางและครอบคลุมแล้วครับนักเรียนดูตัวอย่างการใช้งานนะครับนักเรียนจงเขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับคำสั่งแบบนี้นะครับข้อที่หนึ่งกรณที่สามของสามสิบหกทั้งหมดยกกำลังสองนะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นหลังจากที่เรามีความรู้ความเข้าใจแล้วนะครับเราก็จะเปลี่ยนรูปเป็นอย่างนี้นะครับนักเรียนเราเขียนกรณที่สามนะครับเป็นยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสามครับนักเรียนส่วนสามสิบหกนะครับเราก็เขียนอยู่ในรูปของเลขยกกำลังเป็นหกยกกำลังสองนะครับด้วยเหตุผลอะไรครับถึงเขียนแบบนี้นะครับเรียนสังเกตที่นะครับเรามีนะครับยกกำลังสองอยู่ด้านนอกนะครับเห็นไหมครับว่าเมื่อนะครับเรานำสองนะครับที่อยู่ด้านนอกก็คือยกกำลังหลังสุดนะครับนอกวงเล็บนะครับคูณเข้ามานะครับก็จะกลายเป็นหกยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองส่วนสามนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็นำเลขชี้กำลังมาคูณกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะสามารถทำอะไรครับอ่าคูณได้อีกนะครับก็เป็นเป็นอะไรครับเป็นหกยกกำลังสี่ส่วนสามนะครับอันที่จริงแล้วนะครับนักเรียนสามสิบหกเนี่ยนะครับที่เราเขียนนะครับว่าเป็นหกยกกำลังสองเพราะว่านะครับเราสามารถแปลงให้อยู่ในรูปของยกกำลังได้นะครับก็คือหกกำลังสองนั่นเองนะครับเราแปลงเป็นอย่างอื่นเนี่ยครับก็ก็ไม่ได้ถูกไหมครับเอาละครับต่อไปข้อสองนะครับสามสิบหกยกกำลังสองส่วนสามคูณกับสามสิบหกยกกำลังสิบเอ็ดส่วนหกนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเลขยกกำลังที่เป็นไงครับที่มีนะครับฐานเท่ากันเราทำอะไรได้ครับนักเรียนเราก็ต้องนำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับนักเรียน นี่นะครับบวกกันเลยครับบวกกันโดยใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนครับนักเรียนเมื่อส่วนไม่เท่ากันเราก็ต้องส่วนเท่ากันก่อนนะครับนักเรียนนะซึ่งก็คือหกนะครับดังนั้นนะครับสามสิบหกนะครับยกกำลังสองส่วนสามบวกสิบเอ็ดส่วนหกนะครับเราก็เปลี่ยนสามสิบหกนะครับนักเรียนให้เป็นเลขที่อยู่ในรูปเลขยกกำลังด้วยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็นหกกำลังสองนะครับเราจึงได้เป็นหกยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสิบห้าส่วนหกนะครับนักเรียน อ้าวนำไปคูณกันครับนำเลขชี้กำลังไปคูณกันนะครับสองกับหกเนี่ยตัดทอนกันได้ครับโดยใช้แม่สองนะครับโดยใช้สองตัดสองกับตัดหกนะครับเอาไปหารสองก็หารหกนั่นเองนะครับก็จะเหลือห้านั่นเองนะครับข้อนี้นะครับเพราะว่าสองหารหกเหลือสาม สามหารสิบห้าได้ห้านะครับทวนให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อบางคนไม่ทัน <laughs> ต่อไปข้อสามครับยี่สิบสี่ยกกำลังสองส่วนสามนะครับส่วนหรือหารด้วยสามยกกำลังสองส่วนสามนะครับจากโจทย์ข้อนี้นักเรียนสังเกตพบอะไรครับ พบว่ามันเป็นไงครับ เป็นเลขยกกำลังที่มีดัชนีนะครับหรืออันดับที่เดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำให้มันง่ายขึ้นนะครับโดยการนำมารวมกันแบบนี้ครับนักเรียนจับมารวมกันเลยครับก็จะกลายเป็นยี่สิบสี่นะครับส่วนสามทั้งหมดยกกำลังสองส่วนสามนะครับทำแบบนี้แล้วง่ายขึ้นเยอะเลยครับนักเรียนจากนั้นนำสามไปหารยี่สิบสี่ครับก็จะเหลือแปด นะครับก็จะเป็นแปดยกกำลัง สองส่วนสาม นะครับคราวนี้แปดสามารถเปลี่ยนเป็นเลขยกกำลังได้นะครับก็คือสองยกกำลังสามนะครับเราก็เปลี่ยนแปดให้เป็นเลขยกกำลังนะครับ จากนั้นนะครับนำสองยกกำลังสามนะครับไปยกกำลังสองส่วนสามนะครับซึ่งนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำเลขชี้กำลังมาคูณกันนะครับลักษณะนี้นำมาคูณกันนะครับก็จะเหลือสองยกกำลังสองนั่นเองเพราะว่าสามตัดกับสาม สามหารกับสามหมดไปแล้วครับนักเรียนต่อไปข้อสี่ครับยี่สิบเจ็ด เอ ยกกำลังสามนะครับทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งส่วนหกเอาละครับตอนนี้นะครับมีเครื่องหมายลบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับมันจะทำเหมือนเดิมหรือแตกต่างอย่างไรครับนักเรียน ขั้นตอนที่หนึ่งครับ เรานะครับแปลงเลขเหล่านี้นะครับให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังซะก่อนนะครับอย่างยี่สิบเจ็ดนะครับเราก็เปลี่ยนรูปได้เป็นสามยกกำลังสามนะครับตัวอื่นก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนนะครับหลังจากนั้นทำอะไรต่อครับนักเรียน เรานำเลขอะไรครับเลขนะครับอ่ รวมกันครับเห็นไหมสามยกกำลังสามแล้วก็ a ยกกำลังสามนะครับเป็นดัชนีเดียวกันดับเดียวกันนะครับเรารวมกันได้นะครับนักเรียนรวมกันได้เป็น สาม เอ นะครับทั้งหมดยกกำลังสามแล้วทั้งหมดนี้ก็ยกกำลังลบหนึ่งส่วนหกอีกครั้งหนึ่งครับนักเรียนจากนั้นทำอะไรต่อดีครับนักเรียน เราก็นำอะไรครับนำเลขชี้กำลังเป็นไงครับคูณกันนะครับนักเรียนสามคูณกับลบหนึ่งส่วนหกนะครับก็จะได้เท่ากับลบหนึ่งส่วนสองอ่าสำหรับบรรทัดนี้เราจึงได้เป็น สาม เอ ทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองนะครับตอนนี้ก็ยังไม่สวยงามนะครับนักเรียนก็คือเรามีเลขชี้กำลังติดลบนะครับเราก็ทำเป็นบวกครับก็จับมาอยู่ข้างล่างนะครับก็คือจากเศษลงมาเป็นส่วนนั่นเองนะครับต่อไปข้อห้าครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า x กำลังสาม y กำลังสี่ทั้งหมดนี้คูณกันนะครับ หารด้วยนะครับหรือว่าส่วนนะครับยี่สิบเจ็ด x กำลังลบหก y นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะครับเอาละทำอะไรขั้นตอนแรกดีครับนักเรียน เราเห็นอย่างนี้ปุ๊บนะครับเราควรจะจัดการข้างในให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับเพราะว่าข้างในสามารถดำเนินการได้หลายอย่างเลยครับนักเรียนนี้นะครับนักเรียนจากหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเราก็เปลี่ยนเป็นห้ายกกำลังสามซะนะครับ x กำลังสามนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ y กำลังสี่ก็เหมือนเดิมนะครับส่วนยี่สิบเจ็ดนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นสามกำลังสามนะครับแต่คราวนี้คำว่าเหมือนเดิมของครูทำไมมันไม่เหมือนเดิมนะครับไม่เหมือนเดิมก็คือแค่ทำอะไรครับนักเรียน เลขชี้กำลังนะครับ ที่มีฐานเดียวกันถ้าคูณกันนำชี้กำลังมาบวกกันซะนะครับถ้าหารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันซะนะครับให้มันเรียบร้อยนะครับเราจึงได้เป็นห้ายกกำลังสามนะครับคูณอยู่กับ x ยกกำลังสามลบกับลบหกนะครับคูณอยู่กับ y ยกกำลังสี่ลบหนึ่งนะครับทั้งหมดนี้หารด้วยสามยกกำลังสามนะครับแล้วทั้งหมดทั้งก้อนนี้นะครับก็ยกกำลังหนึ่งส่วนสามอีกครั้งหนึ่งครับนักเรียน จากนั้นนะครับเราก็ทำกำลังที่ x และ y ให้เรียบร้อยนะครับนักเรียนก็จะได้เป็นห้ายกกำลังสามนะครับคูณอยู่กับ x ยกกำลังเก้า y ยกกำลังสามส่วนสามยกกำลังสามนะครับทั้งหมดนี้นะครับยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะครับทำอะไรต่ออีกดีครับนักเรียนถึงตรงนี้แล้วนะครับเราก็ควรจะทำอะไรครับ อ่านะครับคูณนะครับเลขชี้กำลังเข้ามานะครับคูณเข้ามาเลยครับนักเรียน นี่นะครับข้อนี้ครูทำสัญลักษณ์การคูณให้เห็นชัดเจนเลยนะครับนักเรียนจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับคูณแบบนี้ก็คือสามารถทำอะไรได้บ้างครับ อ่าตัดทอนกันนะครับนักเรียน ปุ๊บตัดออกมาแล้วครับนักเรียนอ่าก็จะเหลือห้านะครับตรงนี้นะครับส่วน x ก็จะเหลือ x กำลังสาม y ก็เหลือ y กำลังหนึ่งนะครับแล้วก็สามด้านล่างก็เหลือสามกำลังหนึ่งนะครับเรียบร้อยครับนักเรียนนักเรียนครับครั้งที่แล้วนะครับคุณครูได้ให้นักเรียนนะครับไปทำแบบฝึกหัดมาจำนวนทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะครับวันนี้นะครับตามที่สัญญาไว้ที่ตกลงไว้นะครับเดี๋ยวจะเฉลยแบบฝึกหัดให้นักเรียนทุกคนได้ทราบว่านักเรียนสามารถทำได้ถูกต้องทั้งหมดหรือไม่นะครับแล้วก็มีข้อไหนที่นักเรียนทำไม่ได้บ้างนะครับดูที่เฉลยบนจอเลยครับ ไงครับถูกต้องทั้งหมดนะครับยินดีด้วยนะครับสำหรับนักเรียนที่มีความตั้งใจและมุ่งมั่นนะครับจนสามารถเรียนรู้ได้อย่างเข้าใจนะครับแล้วก็สามารถนำความรู้ไปใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างถูกต้องนะครับ วันนี้นะครับเช่นเดียวกันนะครับเรียนคณิตศาสตร์เรียนแล้วไม่ฝึกนะครับก็เหมือนไม่เรียนนะครับคุณครูก็จะมอบหมายงานให้นักเรียนทุกคนกลับไปฝึกทำนะครับ เป็นการเบื้องต้นจำนวนห้าข้อเท่าเดิมนะครับนักเรียน ให้นักเรียนทุกคนนะครับจดลงสมุดจดของเราที่มีอยู่แล้วนะครับลงไปแล้วครั้งหน้าเจอกันนะครับครูก็หวังว่านักเรียนของครูทุกคนนะครับจะทำถูกต้องทุกข้อเหมือนที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับพวกเราคงได้รับความรู้เกี่ยวกับเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะเป็นอย่างดีนะครับและครั้งต่อไปนะครับเราจะเรียนรู้การนำความรู้เหล่านี้นะครับไปแก้ปัญหาที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับหวังว่านักเรียนทุกคนจะได้มีการทบทวนบทนิยามต่างๆมาเป็นอย่างดีนะครับเพื่อที่ทำให้สามารถนะครับแก้ปัญหาที่มีความซับซ้อนต่างๆนะครับได้อย่างคล่องแคล่วไม่ติดขัดนะครับเจอกันในครั้งหน้าครับนักเรียนสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน